สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ก็ ช่วงเวลาสายๆนะครับ ได้ขับรถผ่านไป บริเวณท้ายเมืองนะครับ ของ จังหวัดนครพนมนะครับ ก็ไปดู
คืออะไรมั่นใจ
หาดทรายสีทองนะครับเพื่อนๆก็ กำลังโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะครับเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นผืนนะครับ ผืนยาวเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีพวก พี่ๆนะครับ ก็ไปยกสะดุ้งหรือว่ายกยอนะครับ เพื่อทำการ จับปลานะครับเพื่อนๆ ครับก็ มีนก ก็กำลัง ไปหาจับปลากินเหมือนกันนะครับเพื่อนๆส่วนมากก็จะเป็นนกกระยางนะครับ ช่วงนี้น้ำ ลดลง ก็ ทำให้เกิดหาดทรายขึ้นมานะครับ หาปลาก็ได้กันพอสมควรนะครับ อากาศก็กำลังดีครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ